หลายๆคนติดตามข่าวสารว่า ในพื้นที่ในประเทศไทยตอนนี้นะคะ มีที่ที่อยู่ริมแม่น้ำเนี่ยแม่น้ำลำคลองเนี่ยได้รับ ความเดือดร้อนจากน้ำท่วม บางท่านบางหลังบางคนไม่ทราบเลย ตื่นมาก็น้ำมาแล้ว บางคนยังโชคดีหน่อย ยังรู้ก่อนล่วงหน้าบ้าง ยังพอมีเสื้อผ้าติดตัว มีบัตรประชาชน มีเอกสารสำคัญที่ติดตัวบ้าง แต่บางคนไม่ทันเลย ดังนั้น วันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมอ้นและทีมงานนะคะ ถึงได้ ตัดสินใจว่าเราต้องเข้ามา มาเห็นด้วยตัวเอง มารับฟังว่า สถานการณ์ของผู้ที่ประสบภัยตรงนี้เป็นยังไงบ้าง ความทุกข์ร้อนเราได้เล่าสู่กันฟัง ตรงไหนที่อ้นสามารถที่จะสะท้อนเพื่อที่จะนำความช่วยเหลือเข้ามาให้ผ่อนคลายความทุกข์ร้อน เดือดร้อนของ พี่ๆ คุณลุงคุณป้าน้องๆหลานๆได้ก็ยินดี แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยวันนี้ นอกเหนือจาก กำลังใจที่พวกเราทุกคนเข้ามาแล้ว เราก็ยังมีแรงกำลังสนับสนุนจากหน่วยงานภาคต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง จังหวัดทางอำเภอนะคะ ทางท่านปลัดอำเภอทางผู้ใหญ่ทางท่านสจก็ดีหรือว่าทางทหารท่านท่านนายกเทศมนตรีรองนายกเทศมนตรีนะคะ ก็ทางกอรมน ทุกคนค่ะ มีความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ไม่ได้เพิกเฉย ความช่วยเหลือ อ้นเชื่อว่าจะทยอยมา จริงๆเรื่องปัญหานี้นอกระบบเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ ไม่ได้เฉพาะที่หมู่หนึ่ง เป็นทั่วประเทศ ถามว่า มีความ กังวลใจไหมคนที่เป็นหนี้นะทุกคนกังวลใจหมดไม่มีใครอยากเป็นหนี้หรอก เพราะฉะนั้นเนี่ยหนี้นอกระบบก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศเลย ทุกคน ที่เข้าสู่การเป็นลูกหนี้ นอกระบบ บางคนถูกถ้าอยู่ในเมืองก็ถูกทวงถึงที่ทำงาน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดนี่ก็ทวงถึงหน้าบ้าน ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นปัญหาที่เรากำลังจะ ช่วยแก้ไขกันอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าขั้นตอนการแก้ไขเป็นยังไง ทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปช่วยเป็น รายบุคคลไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นหนี้นอกระบบแล้วรู้สึกว่าณตอนนี้นะเดือด ทุกข์ร้อนมากจริงๆโทรไปนะคะศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะของท่านนายกรัฐมนตรีหนึ่ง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 เลขหนึ่งสี่ตัวกดโทรไปนะคะ เป็นศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะ ขอความช่วยเหลือได้ทุกเรื่องราวนะคะก็ ขออนุญาตว่าวันนี้ เป็นกำลังใจกันและตรงไหนที่ ให้ความช่วยเหลือ หรือว่าผ่อนคลายความทุกข์ร้อนเพิ่มเติมได้ก็ติดต่อ พี่ๆด้านหลังอ้นได้ทุกท่านเลยก็เดี๋ยวเราจะแลกเบอร์กันไว้แล้วก็ตรงไหนเราช่วยกันประสานงานกันก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะขอบคุณข้างหลังด้วยนะคะที่แอบฟังอยู่นะน้องๆหนุ่มๆสี่คนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เข้าไปข้างใน ฮึบฮึบ
ระวังหนามนะ
โอเคพี่เบี่ยงหัวให้ สวัสดีค่ะ
ยายโลมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมีคนมาเยี่ยมเยอะไหม
อันนี้คือแม่น้ำนะคะแม่น้ำป่าสักที่จะไหลไปเขื่อนเนี่ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยคือติดแม่น้ำแท้ๆเลย
วันนี้เอากำลังใจจากลุงตู่มาเยี่ยมนะคะ ลุงตู่เป็นห่วงนะ จะ สู้ๆนะคะ เอามา นี่นะคะ เป็นกำลังใจให้นะเราเป็นกำลังใจให้กันนะคะ นายกก็เป็นห่วงนะ
เราก็ท่วมเขาก็ท่วมเหมือนกัน
อืม
ครับ อดทนกันอีกนิดนึงครับก็ทน
อดทนนิดนึง
ใช่ครับ
ไม่มีใครอยากให้มีน้ำเยอะแบบนี้หรอก
สมัยก่อนผมไม่เด็กก็ผมชอบ จริงๆไม่ต้องไปโรงเรียนน้ำท่วม
ค่ะ อื
<laughs> ใช่ไหม
ม
ตอนตอนนี้โอ้โหตอนนี้มันเหนื่อยมากเลย
ให้วันนี้อ้นอ้น ตั้งใจที่จะมาดูว่า สถานการณ์จริงๆมันเป็นยังไงค่ะแล้วก็ เบื้องต้นเนี่ย ลุงตู่เนี่ยก็เป็นห่วง วันนี้ท่านนายกก็ไปนครไปใต้ค่ะ วันก่อนก็ไปดูที่สุโขทัยกันมาไปดูที่เพชรบุรีกันมาแต่ละที่ ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันเลย